แค่นี้เองมันดับแล้วแล้วก็ไปกันเถอะปะ
คือมีความรู้สึกยังไงครับที่หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นทำอะไรอยู่
อ๋อ กำลังนั่งทำงานอยู่
แล้วแล้วรู้สึกแผ่นดินไหวนี่รู้สึกได้แรงไหมครับ
แรง แรง
ครับ
แรงกว่าที่เคยเจอมา
ตกใจไหม
ต้องรีบ ตกใจสิ เพราะมันไม่หยุดไง
ปิ๊บ
มัน shake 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 แล้วมันก็ต่อเรื่อย ๆ อะ
อา
อ๋อ
จนแบบ เออ มองมองหน้ากัน
ปิ๊ง
เออ ลงมาข้างล่างดีกว่า
เฮ้ย
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
เจอ แต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนี้
อืมใช่เปล่า
แต่ไม่ใช่ที่นี่นะ ที่เชียงราย
อ๋อ
แบบนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แป๊บเดียว แต่นี่ก็คือมันนานอะ นานกว่าปกติอะ
แล้วแล้วแล้วมีความรู้อะไรไหมครับสำหรับการรับมือกับแผ่นดินไหว
ตอนแรกก็ว่าจะมุดใต้โต๊ะ แต่ดูแล้ว เฮ้ย ตึกเราสูงเนาะ ก็วิ่งลงข้างล่างดีกว่า
เคยเคยมีไปอบรมอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
ทุกคนทำไมแม่
แต่ก็มีความรู้เบื้องต้นอยู่ใช่ไหม
ทุกคนทำไมแม่ต้อง
ก็ดูญี่ปุ่น
พูดว่ามุดใต้โต๊ะมุดใต้โต๊ะอย่างนี้
อ๋อ
<laughs>
ลูกมุดใต้โต๊ะอย่างนี้
ลูกเป็นคนออกความคิดเห็น
แล้วที่เอ่อเหตุการณ์แบบนี้นี่เกิดขึ้นบ่อยไหมครับ
เขาอยากขอไขควงมาดัด
ที่จังหวัดเชียงใหม่
ตตั้งแต่มาอยู่นี่เพิ่งเคยเจออะค่ะ
อ๋อเพิ่งเคยเจอ
ค่ะ
แล้วพี่มาจากที่ไหนครับ
เชียงราย
อ๋อเชียงรายคนบ้านเดียวกัน
อา เหรอ
บี เอ็มดับเบิลยูไหล
ครับ
เชียงรายเคยเจอสักครั้งสอง
วี พ่อที่อินเป็นโคก
ครั้งนี่เนาะ
ครับ
นี่มัน แต่ว่ามันแป๊บเดียวไง
พ่อขับ
อา
แค่รู้สึกว่ามันไหวๆ
ดิวเซเว่น
ๆแต่นี่คือไหวแล้วไหวไหวตลอดอะ
ดิวเซเว่นดุนดุนดุนไม่มี
ครับ
เกินสิบห้าวิอะเนาะ
ใครขับแต่มันเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์
ก็เลยกลัว
เออๆ
นี่ไงรถนาแดนอ่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ สวัสดี
ก็นานแล้ว อยู่ตั้งแต่เกิดอะค่ะ
เขาคนแต่ตี
อืมมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างงี้บ่อยไหมครับ
ก็ไม่บ่อยนะคะ ก็รู้สึกครั้งล่าสุดก็ประมาณ ปีสอง ปีที่แล้ว
อยากไปตรงนั้นจัง
อืม
อันไอ้ที่เกิดครั้งนี้กับครั้งที่แล้วนี่ไหนแรงกว่ากันครับ
อยากให้พ่อไปด้วยอ่ะ สนุกจะตายไปเล่นตรงนั้น
ครั้งเนี้ยครั้งนี้
อืมโคตรสนุกนะ
ครั้งนี้แรงใช่ไหม
รู้สึกว่ามันจะแรงกว่า
ผจญภัยในโลกมืด
ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังดูทีวีอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วมันก็รู้สึกตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ อยู่ดี ๆ เป็นไร เวียนหัวหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หันไปมองในห้องรอบข้าง ทีนี้ดูของมันแกว่ง กรอบรูปมันแกว่ง เออ แกว่งเสร็จทีนี้ก็ ก็เลยเริ่มคุยกับแฟนบอกแผ่นดินไหว เสร็จทีนี้ก็ ก็ดูว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่ อย่างเงี้ย
ครับ
ก็มองของ ทีนี้พัดลมในห้องอะ
ครับ
พัดลมตั้งโต๊ะอะ
ครับ
มันแกว่งมันโยกอะ
อา
เออ มันโยกเสร็จ ทีนี้ อ้าว คิดยังไง จะทำยังไงต่อเนี่ย มันจะหยุดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจหยิบของกระเป๋าได้มา แล้วก็วิ่งลงมา เออ เพราะว่ามัน
แล้ว
มันต่อเนื่อง มันไม่หยุด มันรู้สึกว่ามันนาน
แล้วมีความรู้เกี่ยวกะ เกี่ยวกับการรับมือแผ่นดินไหวนี่ไหม
แผ่นดินไหว
ก็ ก็คิดว่าทำอะไรก็ได้ที่มัน เราเอาอะไรก็ ด เอาอะไรที่มันของมีค่า หรืออะไรที่ติดตัวมาได้ก็มา แล้วก็เอาชีวิตก่อน
ครับ
<chuckles> เอาชีวิตเราไว้ก่อน เงี้ย ก็เลยวิ่งออกมา
อา
นึกขึ้นได้ว่า เออ อยู่ ด อยู่บนตึก ไม่ได้อยู่บ้าน อะไรงี้ ก็เลย เออ พากันวิ่งออกมาว่า มันน่าจะลง ลงมาแล้ว เออ เพราะไม่เคยเจออย่างงี้
แล้วมีความรู้อะไรเกี่ยวกับการรับมือแผ่นดินไหว หรือว่าเคยไปอบรมที่ไหนหรือเปล่า?
อ๋อ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
โอเคครับขอบคุณ
ครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ครับ
สวัสดีครับ
ครับเกี่ยวกับแผ่นดินไหว
ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับแผ่นดินไหวตอนเนี้ยครับ